ก็ไม่ค่อยอยากอวดเท่าไหร่นะครับคลิปนี้แต่อยากให้ทุกคนดูที่มุมขวาบนของผมหน่อยครับดูเพชรผมดีว่าผมมีเพชรในเกม Free Fire เท่าไหร่ครับโอ้โหโคตรเยอะเป็นไงเป็นไงเยอะมากๆท่านผู้ชมเป็นไงโอ้โหพอดีบ้านรวยนะครับแม่ให้ตังค์มาเติมเกมวันละห้าแสนบาทผมก็ไม่ค่อยอยากจะขี้อวดเท่าไหร่ละครับแต่มันมันเรื่องจริงอ่ะก็ผมพูดเรื่องจริงอ่ะครับเออบางทีอ่ะผมก็ไม่อยากเติมเกมมากเท่าไหร่หรอกที่จริงอ่ะผมมีสูตรบั๊กเพชรเกม Free Fire ไว้ท่านผู้ชมเออผมจะมาบอกท่านผู้ชมที่จริงอ่ะ จี เอ็ม เขาบอกผมมาสูตรมันหลุดออกมาเว้ยผมมาเป็นเพื่อนกับ จี เอ็ม พอดีรู้จักกันนะครับเออก็ไม่อยากจะคุยให้ดูหรอกว่ารู้จักกันเพราะมันจะแบบมันผิดกฎของเกมแต่วันนี้มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมมันมีบั๊กเพชร Free Fire ออกมาใหม่เว้ยท่านผู้ชมปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ปะเออปีใหม่พอดีครับมันมีสูตรบั๊กเพชร Free Fire สุ่มเพชร Free Fire ฟรีมาบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ามันสุ่มยังไงเนี่ยดูอย่างเพชรผมตอนนี้ปะมีหมื่นกว่าเพชรอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยแบบไม่เสียดายเพชรด้วยเพราะยังไงผมก็ไปปั๊มเพชรใช้ได้เรื่อยๆท่านผู้ชมเออเนี่ยคอยดูนะแบบกดไปเลยอ่ะเออเนี่ยกดไปเลยอ่ะแบบไม่ต้องถามสักคำอะครับดูผมสุ่มแบบมั่วๆไปเลยท่านผู้ชมแบบซื้ออีกไปเลยนะอ่ะผมเป็นคนไม่เสียดายเพชรอยู่แล้วครับเป็นไงโอ้โหแบบแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บท่านผู้ชมเห็นปะกระจอกครับแค่นี้ผมจะบอกให้ผมสุ่มของฟรีนะท่านผู้ชมรู้จักว่าสุ่มของฟรีอ่ะใครที่ใครที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบผมนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ผมก็จะมาบอกสูตรที่คลิปนี่แหละกดไลค์กดไลค์กันอยู่วะโอ้คิดถึงผมหรือเปล่าผมอุตส่าห์แบบมาบอกกันเนี่ยดูจาก ไอ ดี Free Fire ผมก็รู้ว่าผมเทพแค่ไหนดูผมแต่งตัวเห็นปะที่จริงอ่ะผมใช้สูตรเนี้ยมาตลอดแต่ผมไม่อยากบอกใครแต่ถึงเวลาที่ผมต้องบอกแล้วอ่ะโอเคใครที่อยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะแล้วก็ไปดูเลยว่าผมใช้สูตรอะไรบั๊กบั๊กสุ่มเพชร Free Fire ฟรีๆท่านผู้ชมเออไปดูกันเลยอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการบั๊กสุ่มเพชร Free Fire แบบฟรีๆหรือว่าเสียตังค์ไม่กี่บาทแต่ได้เพชรแม่งโคตรเยอะประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าเพชรแต่ท่านผู้ชมเออเรื่องจริงนะครับอันดับแรกนะให้เข้ามาที่เว็บมีดีโซนนะท่านผู้ชมอ่าเว็บนี้เท่านั้นนะครับเว็บมีดีโซนเว็บแท้นะท่านผู้ชมระวังเว็บปลอมนะครับอันดับแรกเมื่อเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับใครที่อยากลองก็เข้ามาลองดูท่านผู้ชมก่อนที่เขาจะรู้บั๊กท่านผู้ชมรีบมารีบมาสุ่มเออรีบมาสุ่มเอาเพชรออกไปเยอะๆนี่เมื่อเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเว็บมีดีโซนนะให้เราคลิกที่สุ่มของรางวัลนะท่านผู้ชมอ่าสุ่มของรางวัลนะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกของเว็บนะครับท่านผู้ชมอ่าเมื่อสมัครสมาชิกเสร็จก็เข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะให้คลิกที่สุ่มของรางวัลนะครับจะกดที่รูปภาพตัวนี้ก็ได้หรือว่ากดที่ข้างบนก็ได้นะสุ่มของรางวัลอ่าเมื่อกดสุ่มของรางวัลนะท่านผู้ชมมันก็จะมีให้เลือกท่านผู้ชมเห็นปะอุ้ยมีเกมให้เลือกเยอะมากๆท่านผู้ชมมีเกมสุ่มของมีค่าสุ่มบัตรทูสุ่มบัตรเกน่าแล้วก็มีสุ่มเพชร Free Fire นะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนบั๊กสุ่มเพชร Free Fire นะครับท่านผู้ชมให้เราคลิกที่สุ่มเพชร Free Fire นะเห็นปะอ่าสุ่มเพชร Free Fire กดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้ามามันก็จะนี่ท่านผู้ชมเมื่อกดเข้ามาก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้แล้วนะนะท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โหเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยท่านผู้ชมเห็นปะอ่า สุ่มครั้งหนึ่งเสียประมาณสิบ point นะท่านผู้ชมหรือว่าสิบบาทท่านผู้ชมแต่ดูเพชรดิโอ้โหโคตรเยอะพันห้าพันแปดสองพันสี่เพชรสามพันกว่าบาทไม่เพชรสามพัน diamond ก็มีท่านผู้ชมดูดิโอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูครับอันดับแรกก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเราต้องมี point ในเว็บก่อนนะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูว่าเติมไม่กี่บาทท่านผู้ชมเติมไม่กี่บาทเท่านั้นท่านผู้ชมคอยดูนะเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูสักครู่หนึ่งอ่าคลิกที่เติมเงินก่อนนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วมันกดสุ่มไม่ได้เราต้องทำการเติมเงินก่อนนะท่านผู้ชมเติมไม่กี่บาทเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยเอาเดี๋ยวผมจะเติมสักสามสิบบาทนะเข้ามาที่เมนูเติมเงินนะท่านผู้ชมอ่าเข้ามาที่เมื่อเข้ามาที่เติมเงินแล้วมันจะมีโอน wallet นะท่านผู้ชมเราต้องมีแอป wallet ท่านผู้ชมรู้จักแอป wallet ปะเนี่ยไอแอปเนี้ยแอป True Money Wallet อ่ะไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับเมื่อเข้ามานะให้ที่ให้เราเข้าไปที่โอนตังนะในแอป wallet นะอ่าแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ผู้รับไปนี่เบอร์นี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเบอร์ wallet ต้องโอนไปที่เบอร์นี้เท่านั้นนะครับเนี่ย นะเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆเลยนะไอเบอร์เนี่ย เราต้องโอนเบอร์ wallet ไปที่เบอร์นี้นะศูนย์แปดศูนย์นะท่านผู้ชมอ่าโอนไปศูนย์แปดศูนย์เราจะเติมเท่าไหร่ผมเติมสักสามสิบบาทดูดูก่อนนะท่านผู้ชมอ่าอ่าเดี๋ยวผมก็ทำการกดโอนไปนะท่านผู้ชมอ่าโอนไปครับ อ่าโอเคเมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมมันก็จะขึ้นว่าโอนสำเร็จแล้วนะเราต้องมาดูเลขอ้างอิงนะครับเห็นปะมันมีให้กรอกเลขอ้างอิงด้วยนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะเห็นเลขอ้างอิงไหมกรอกเลขอ้างอิงสิบสี่หลักเวลาเราโอนเสร็จไปแล้วในแอป True Money Wallet มันจะมีเลขอ้างอิงบอกอยู่นะสิบสี่หลักท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เลขอ้างอิงสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมสักครู่หนึ่งตอนนี้ผมก็ใส่เลขอ้างอิงเสร็จแล้วนะให้เราคลิกที่ติ๊กที่ตรงนี้ก่อนนะพอติ๊กเสร็จให้เรากดยืนยันการเติมเงินไปนะครับอ่ารอสักครู่หนึ่ง อ่านี่ เห็นปะมันก็จะเข้าแล้วนะครับจำนวนเงินที่ผมเติมไปสามสิบบาทเมื่อกี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูยอดเงินผมนะอ่าเป็นสี่สิบเจ็ดนะจากมีสิบเจ็ดบาทเมื่อกี้ให้เราเข้าที่สุ่มของรางวัลเลยสุ่มเพชร Free Fire นะครับมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยว่ามันต้องได้บ้างดิวะใช่ปะท่านผู้ชมเออมาสุ่มครั้งแรกกันนะครั้งแรกดูนะผมสุ่มครั้งแรกให้ดูท่านผู้ชม ครั้งแรกอาจจะยังไม่ว้าวปะ ครั้งแรกอืครั้งแรกผมได้เครดิตนะท่านผู้ชมอ่าได้เครดิตสิบบาทก็เหมือนแบบเรากดไปฟรีอ่ะสุ่มไปฟรีมันก็เข้าใจปะเออต่อมากดครั้งที่สองนะมามาดูกันครั้งที่สอง ครั้งที่สองเห็นเขาว่ามันออกง่ายจริงท่านผู้ชมครั้งที่สอง เฮ้ยอุ้ยท่านผู้ชมผมได้เพชรเว้ยได้แล้วอุ้ย ผมได้ สองพัน กว่า diamond ท่านผู้ชมเออได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยยูได้ได้แล้วได้แล้วเป็นไงท่านผู้ชมเออ เสียเงินแค่สิบบาทอ่ะแต่ผมได้ห้าร้อยบาทเท่ากับผมได้ตังค์ห้าร้อยบาทอ่ะเสียแค่สิบบาทได้ตังค์ห้าร้อยบาทท่านผู้ชมเออจริงโอ้โหอย่างคุ้มครับมาเดี๋ยวกดครั้งที่สามนะท่านผู้ชมกดครั้งที่สาม มามันต้องมาอีกมาเพชรเพชรเพชรท่านผู้ชมออกเลยปะออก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 อุ้ยออกได้อีกแล้วท่านผู้ชมดูอุ้ย ได้อีกแล้วได้ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะท่านผู้ชมอ่าเป็นไงโอ้ถ้ากับผมเสียตังค์ไปยี่สิบบาทแต่ผมได้คืนมาประมาณเกือบ สองพัน บาทนะท่านผู้ชมอุ้ยได้เพชรเหมือนกับเสียเงินไปยี่สิบบาทอ่ะแต่ได้เติม Free Fire ได้เพชรประมาณเกือบ ห้าพัน เพชรอ่ะท่านผู้ชมเออโอ้โหโคตรคุ้ม อ่าโอเคท่านผู้ชมเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วให้เราทำการ refresh หน้าเว็บนี้ทีหนึ่งนะท่านผู้ชมอ่าแล้วเราเลื่อนลงมาล่างสุดนะนี่มันจะมีบอกประวัติการสุ่มที่เราสุ่มเพชรในเกม Free Fire ไปนะท่านผู้ชมอ่าเห็นปะอ่าให้เรา copy code ตรงนี้ไปเติมในเว็บ Garena นะท่านผู้ชมอ่ามันเป็นบัตร TrueMoney นะท่านผู้ชมอ่านี่เดี๋ยวผมเติมให้ดูเลยว่ามันเติมได้ชัวร์ๆนะท่านผู้ชมใครดูนะอ่าเห็นปะเติมได้ชัวร์ๆนะครับท่านผู้ชมเติมได้ชัวร์ๆนะครับผมจะบอกให้ไม่ได้โกหกด้วยมันเติมได้ชัวร์ๆนะครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเว็บมีดีโซเห็นปะท่านผู้ชมเสียตังค์ไปไม่กี่บาทผมเสียตังค์ไปยี่สิบบาทดูผมได้เพชรมาดิโอ้โหโคตรคุ้มโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยท่านผู้ชมเอ้ยผมจะบอกให้ครับเป็นไงอย่าลืมไปลองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไปให้นะท่านผู้ชมเออตอนนี้มันบั๊กอยู่รีบไปสุ่มมาเลยเห็นปะเฮ้ยท่านผู้ชมดูดิเมื่อกี้พอผมไปใช้เว็บมีดีโซนแล้วผมเติมเพชรเข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมได้รางวัลหายากเลยอะดูดิโอ้โหเป็นไง โอ้โหเติมปุ๊บได้ทันทีอะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโอ้โหของหายากด้วยครับดูเพชรผมตอนนี้ท่านผู้ชมเป็นไงโคตรเยอะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรคุ้มท่านผู้ชมเจ๊งแต่ผมจะสุ่มให้เพชรหมดเลยท่านผู้ชมอ้าวก็คนแบบ เงินมันเหลือครับท่านผู้ชมทำไงได้เออเงินมันเหลือจริงๆครับเดี๋ยวผมจะสุ่มอะไรดีว่าอยากได้อันนี้ว่าอันนี้ปะเซตไหนดีวะเดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชม อืมผมว่าผมจะสุ่มเซตอันนี้ปะเอ้ยอยากได้ปืนนี้ว่าเท่ว่ะเฮ้ยเอ๊ะแต่ไม่เอาดีกว่าวะผมสุ่มอันไหนดีวะอยากได้ที่ผมอยากได้เหรอ เนี่ยผมอยากได้ไอ้เซตเนี้ยเท่ว่ะเฮ้ย ปุ๊บสุ่มไปเลยอะทีละห้าครั้งทีละห้าครั้ง เฮ้ยช้าว่ะเออเนี่ยเป็นไงเขาเรียกผ่านเพชรท่านผู้ชมอุ้ยผมได้พิมพ์เขียวนี้มาแล้วว่ะ โอ้โหสุดยอดมามาซื้อต่อเรื่อยๆเลยต่อเรื่อยๆเอ้ยเพชรไม่มันไม่หมดสักทีอะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเป็นไง เออผมบอกแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมมาลองใช้เว็บมีดีโซนกันดูถ้าอยากมีเพชรเหมือนผมดูดิผมกดสุ่มรัวๆท่านผู้ชมเพชรมีหมื่นกว่าเพชรอะคนมันรวยท่านผู้ชมดูดิโอ้ เมื่อไหร่เพชรมันจะหมดสักทีเนี่ย โอ้ผมกดรัวๆแบบไม่สนใจเพชรเลยท่านผู้ชมเป็นไงก็คนมันเหลือจัดอะครับเป็นไงเออเป็นไงเป็นไงเป็นไง อ้าวสุดยอดไปเลยเฮ้ยได้แต่พิมพ์เขียวตัวนี้แล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมสุ่มอันอื่นดูดูดีกว่าว่ะสุ่มอันอื่นดูเอ้ยอันนี้ก็เท่สุ่มอันนี้ไปเลยเผื่อได้เผื่อได้ ปึ๊บโอ้โหสุดยอดไปเลยเอ้ย ได้พิมพ์เขียวอีกแล้วว่ะ โอ้โห โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ อือหือ โอ้โหโอ้โห โอ้โหได้พิมพ์เขียวแล้วว่ะเฮ้ยของหายากทั้งนั้นเลยเนี่ยพิมพ์เขียวผมครบอย่างวะเนี่ยถ้าพิมพ์เขียวครบมันแลกได้เลยนี่ว่ะเออเฮ้ยคุ้มว่ะไปดูเพชรผมยังไม่หมดเลยท่านผู้ชมผมกดรัวๆขนาดนี้ดูดิโอ้โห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 เพชรมันเยอะเกินทำไงดีว่ามันจะหมดเนี่ยเฮ้ย มันไม่หมดสักทีอะท่านผู้ชมสุ่มอะไรต่อเดี๋ยวมันอะสุ่มปืนต่อเอาสุ่มปืนต่อเลยแล้วกันสุ่มปืนต่อเอ้ยสุ่มปืนนี่แหละเออมันจะได้ใช้เพชรเยอะๆหน่อยเออพอดีแบบคนมันเหลือท่านผู้ชมดูดิโอ้โหผมยังไม่ได้สักทีเลยได้แล้วว่ะถาวรด้วย <laughs> สุดยอดเฮ้ยของจริงว่ะผมได้ถาวรแล้วท่านผู้ชมเป็นไง คนมันรวยเอากดอีกสักทีหนึ่งเป็นไงปึ๊บไอ้เอากดอีกทีหนึ่งเพชรมันเหลือโอ้โห skin ปืนเพียบผมบอกให้ เฮ้ยมันสุดยอดไปเลยว่ะท่านผู้ชมเอ้ยผมบอกให้ เออ อ่ามาสุ่มชุดนี้อีกได้แล้วปะปึ๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะปึ๊บ เอ้ยของแรเฮ้ยยังไม่ออกท่านผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บเออเฮ้ยเป็นไงท่านผู้ชม ผมใช้เพชรจนหมดอ่ะหมื่นกว่าเพชรอ่ะโอ้โหพอดีแบบเป็นคนไม่เสียดายตังค์เดี๋ยวผมค่อยไปใช้เว็บมีดีโซนใหม่ท่านผู้ชมเออเดี๋ยวผมก็ได้เพชรเป็นหมื่นอีกเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์นะท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามไว้เดี๋ยวมีสูตรอะไรดีๆผมจะมาบอกอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้นะท่านผู้ชมบ๊ายบาย